ค่าตัวเท่าไหร่รีบเร่งร่างกายกลับเสาเมืองทอง เปิดบ้านตองกวินทร์ เผยสถานะมะนาว พร้อมฝากคำพูดหากมีหนุ่มมาจีบ เป็นอีกหนึ่งอดีตคู่รักที่เลิกกันท่ามกลางความเสียดายของแฟนคลับสำหรับผู้รักษาประตูทีมชาติไทย ตองกวินทร์ และดาราสาวมะนาวสอนศิลป์มณีวรรณที่เคยคบหาดูใจในสถานะแฟนมาเป็นเวลายาวนานถึง 11 ปี ก่อนจะแยกกันไปในช่วงปี 2563 และหวนกลับมาคุยกันอีกครั้งในปี 2565 โดยมะนาวได้เผยว่าในงานของพ่อตองเมื่อช่วงต้นปี เธอและอดีตคนรักได้กลับมาคุยกันจริง ส่วนสถานะจะเป็นแบบไหนให้อนาคตเป็นคำตอบเมื่อต้นปีเจอเรื่องเศร้ามาที่จากไปคุณพ่อและมะนาวเป็นกำลังใจสำคัญหลังมีภาพกอดออกมาทำให้เป็นแฟนๆดีใจและลุ้นให้กลับมาคบกันมะนาวเองก็บอกว่าได้กลับมาคุยกันมากขึ้นอัปเดตหน่อยว่าพัฒนาขึ้นไปมากน้อยแค่ไหนก็มีคุยกันบ้างครับให้กำลังใจซึ่งกันและกันโดยส่วนตัวแล้วมะนาวก็ทำงานเยอะค่อนข้างที่จะไม่มีเวลาเลยเขามุ่งในการสร้างเนื้อสร้างตัวของเขาเองและเขาก็ต้องดูแลครอบครัวของเขาด้วยดีแล้วครับที่เขาโฟกัสตรงนั้นก่อนแล้วผมก็อยากจะโฟกัสในเรื่องของตัวเองตอนนี้ด้วยคือเหมือนตอนนั้นกลับมาในช่วงงานของพ่อผมด้วยเขาก็เป็นกำลังใจมาส่วนเรื่องของความสัมพันธ์ก็ไม่ได้อยากจะกดดันทั้งสองฝ่ายก็ขอให้เป็นเรื่องตามเวลาไปอย่างที่บอกว่าตอนนี้ต่างฝ่ายก็ต่างแยกย้ายไปมุ่งมั่นมีสมาธิกับการทำงานทั้งตัวเขาและตัวผมก็มีงานค่อนข้างเยอะครับส่วนตัวเราเองก็ไม่ได้มีเรื่องของความรักให้คิดถึงแล้วก็ยังไม่ได้มีสาวคนใหม่ยังครับตรงนี้ยังไม่ได้คิดเลยเราก็อยากจะรักษาตัวเองให้หายก่อนด้วยและอีกอย่างหนึ่งก็อยากจะดูแลแม่เขาให้ดีด้วยด้วยความที่แฟนๆก็เชียร์แล้วก็เสียดายคู่เรามากๆตรงนี้ส่วนตัวเรามีความคิดเห็นยังไงก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันแต่เรื่องของตรงนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตครับแล้วอย่างตัวเขาเองก็เป็นสาวสวยที่อยู่ในวงการเจอคนมากมายหากมีหนุ่มๆเข้ามาจีบตรงนี้เราติดไหมจริงๆก็ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เขาก็มีสิทธิ์ที่จะศึกษาดูใจกับคนอื่นก็ไม่อยากจะไปกดดันใครทั้งหมดเลยแต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นโอกาสที่จะกลับมาครับยิ้ม